กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับช่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วเนาะโดยกลับมาพบพ่อในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งแม่น้องน้ำผิงหันเข้ามาทางหมู่บ้านสายบุญเนาะ ก็จะเข้าไปเยี่ยมทั้งแม่ตู้เพิ่นหรือว่าแม่ของเอื้อยหล้าโดยเพราะว่ามื้อนั้นหัน ทั้งแม่เพิ่นไปเข้าห้องหมอห้องหวานก็บ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่น อ๋อมามื้อนี้ทั้งเอื้อยเพิ่นก็เทพื้น เต็มเลยเนาะ โดยก็มีทั้งแม่เพิ่นเนาะได้ให้เพิ่งสบุญมาว่า เบิ่งกำแพงเอื้อยเพิ่นแน่ว่าสมมุติว่าเฮ็ด ใช้เล็กนี่เพิ่นประมาณเท่าไหร่นี่สบุญกล้าบ่ถึกเนาะเพราะว่า เฉพาะเฮือนของสบุญนี่ก็เบิดหลายล้านเติบเพราะว่า ก็บ่แม่นเงินของช่องสบุญคนเดียวก็มีเงินพ่อเพิ่นแน่เงินเอื้อยกับอ้ายแน่ซอยกันมา ก็ประตูของเอื้อยเพิ่นนี่ ก็สิบ่กว้างส่ำประตูของสบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะประตูมันก็ ใส่ประตูเด็กก็สิเบิด งบก็สิบ่หลายปานใด แต่ว่าทางพี่หันสร้างเพิ่นสิคือกันกับสร้างบ้านเฮาหรือบ่ โดยก็ทางแม่เพิ่นก็โทรมาคุยกับสบุญโดนเติบเนาะเรื่อง ประตูนี่แหละเพิ่นอยากได้ประตูเด็กคือของเฮือนสบุญอ่าแบบเรียบๆง่ายๆมักแบบนี้เพิ่นว่า ถามว่าประตูเอื้อหล้ากับของเฮานี่ของไผยาวกว่ากัน ของเอื้อหล้ายาวอันบ่บ่ได้ซ้ำของสบุญเนาะ โดย อ้าบ่ได้เข้ามาแต่เหิงเด้ เข้ามาบัดนี้เฮือนของเอื้อยเพิ่นต้นไม้ต้นตอกใหญ่ พู้ เข้ามาตั้งแต่เพิ่นเริ่มปลูกบัดนี้บักมู ป้าโตมาบัดหน้าจะได้กินบักมูแล้วนี่ สองหน่วยหมากบักใหญ่ ผักอีตู่ก็มีหมากเขือหมากแข้ง อืม หลอกเหลาเฮือง โดย ต้นมะม่วงก็จนเป็นดอกตั้งแต่เอื้อยเพิ่นเริ่มปลูกตะกี้เนาะ เท กันเปื้อน หน้าเฮือนหน้าซานของเพิ่น โดยโอ้ทางแม่ตู้เพิ่น อ้าวบ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามแต่เฮิงได้
ตาเห็นตา
โดยสบายดีแม่
สบายดี
โดยสบายดีพ่อ โดยเป็นจังได
โอ้ยนี่แหละ
อาการ <laughs> อื้อหล่าไปไส
จักไปไสไปเมื่อกี้นี่ไปแปลงรถสเล้งติดนี่ได้ก็บ่ได้อีกแหล้วก่อนเบ้ามันนั่นเบิดก่อนเพียงมาก่อนไฟนั่นแหละไปแปลงรถ
อื ม โดย ไปแปลงรถเด็กน้อยใช่ไหม
เด็กน้อยอยู่เฮือนร้านพุ่นเด้
อยู่วันว่าหม่องอันที่เจ้าอาศัยอยู่ตะกี้นั่นบ่
แม่แหละ
อ๋อ
อยู่นำเมียร้านมันมามันท้องใหญ่ไปเล่นน้ำมัน
โดย อื มมันยังสานั่นน่ะย่างยังอะน่ะ
บ่ได้บ่ได้ย่างหยัง
กาวม่วงบ่โอ้โหที่ว่าย่างกันชิ้นแห้ง
ก็มะม่วง บ่กับมะม่วงอันฉันว่าแหละ
อืมโอ้มาวันนี้เนาะเทเอื้อหล่าได้เฮ็ดเองเลยบ่หรือว่าจ้างนี่
แม่นแหละ บ่ได้จ้างอะไรเทเองเบิดหลานแน่พอแน่ร้านแน่
ช่วยกัน
ช่วยกัน
อืมยังเหลือฟังกระต๊อบเนาะ
แม่นยังเหลือปูนอยู่นี่
ปูนกระเดือ
ยืนหากะเพิ่นเอ่อหากะซื้อเมื่อวานนี่หมดมันเบิดมัน
โดยสิเทบ่ได้บ่แม่
จังหวะนั้นแหละมันยังเหลือสิเทนี่ก่อนเฮือนครัวนี่แหละสิเทเฮือนครัวนี่ก่อน
อื มโดย
เพิ่นให้เทเพิ่นให้เทเพิ่นให้เฮ็ด มันแบบว่ามันสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างก็เด้
แม่น
<laughs> ที่ดินติดเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นก็เลย
โดย ทั้งแม่เพิ่นบ่
เฮ็ด แม่น
โด
ทาง เพิ่นมาโดยตนเองนะอ้ายเพิ่นมาโลดอ้ายเพิ่นหรือน้องพ่อ
น้องน้อง
น้องเพิ่นมา
น่าจะเป็นน้องทั้งแม่เพิ่นโทรหาเฮาว่าเป็นน้องชายแม่นบ่
แม่น แม่นแหละน้องชายแม่นแหละ
โดยน้องชายเพิ่นเอามามอบหมายให้ ครั้งแรกแม่เพิ่นอยากให้เฮาติดต่อสร้างให้มาเฮ็ดอันว่าไอ้ประตูให้ประตูเหล็กทั้งแม่เพิ่นว่าอยากได้ประตูเหล็กคือของเฮา
บ่
โดยแต่ว่าประตูเหล็กของเฮานี่บัดสร้างน้องบ่เตียงเพิ่นเฮ็ดเอง
เออ
เฮาถามเพิ่นแล้วว่าสิมาเฮ็ดอยู่บ่อยู่พี่เพิ่นว่ามันไกลเพิ่นได้บ่รับ
แม่นแหละไกล
โดย ได้เข้ามาได้โอกาสมื้อนี้เข้ามาเบิ่งนำแม่เพิ่นว่าแน่แล้วก็เข้ามาเยี่ยมเจ้าหั้นแหละเป็นจังไดเจ้านั่นตู้
ว่า อันยังเมื่อยยังอันนั้นจักเป็นจั่งใดแบบเป็นวิงวิงเวียนเวียนเป็นสั่นๆเซ็นๆอยู่หากแต่ยังอยู่วงมอนมันบ่แม่นหยังดอกมันคนหลายบ่มีเตียงเพิ่นคิดไข้แหน่เพิ่นก็เลยว่าให้ให้แม่ตู้คันว่าเป็นจั่งใดแหละให้ไปไปอีกหั้นนะมันหลายคนเพิ่นเพิ่นก็ย้าน
อื ม มื้อนั้นหันที่เจ็บข้างโอยนี่เป็นแบบไรนะแม่จะกินพิษบ่
มัน กันบ่ผิดก็บ่แม่นคงแนวข้าวปุ้นเฮาก็กินอยู่บางเฮือนนางสานี่ก็กินเนาะเฮือนสานี่ก็กิน
แต่บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังอันนี้หั้นนะน้อยเดียวหนึ่ง สิบพันกันน้อยเดียวน่ะนะฮอดบ่ได้หมดซ้ำกินนะ
ชื่อกระปุ่นชื่อเอามาบ่บ่ได้เฮ็ดเองบ่
บ่ซื้อเอาในอันไปซื้อยา อยู่บนถาดนี่
อ
แล้วก็ซื้อมาเลืย
ม
ซื้อมาเลยกินน้อยเดียวนั่นนะ
แบบว่ากระปุ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นธงสิบพันนะ
แม่นถุงสิบพันแหละ
อืมกินปุ๊บแล้วก็ออกการเลย
บ่บ่ได้ออกหึงเลยนะพ่อเนาะหึงจังได้ออก
อืมจน จนมา
หึงหึงจังได้ออกมาจังได้ออกออกมาแล้วก็ออกมาแต่พุ่นแล้วก็มานั่งกินข้าวปุ้นแล้วก็ย่างไปย่างมาอยู่
อ
จนเขาเจ้าเอาปูนมาลงก็จนสิจนสิแล้วนะจังเป็น
ืม โดย บัดนี้ไปหาหมอแล้วเพิ่นว่าเป็นหยังซะแม่ที่จะเจ็บข้างโอยๆนะ
อันกระเพาะกระเพาะลำไส้มันบาดแล้วมันกินหยังลงไปมันขึ้นมันตีขึ้นหัว้ใจนี่
โอ จังพอเจ้าจังคังเจ็บโอยๆเนาะ
แม่นมันตีคือใจจะขาดนี่ก่อนจนว่าแม่เอ้ยเฮาสิตายนำเจ้าแล้วจนว่าไปสิแหละสมบุญได้บ่แม่นว่าเว้าได้ฮ้องโอ้ยโอ้ย
อื
เป็นจังได๋บ่เคยเป็นปานนี้จักเทื่อแต่
ม เราเห็นมื้อนั้นเราก็ยังตกใจว่าสิไปก็มันยาก
แม่น
แดนพุ่นแดนพี่แม่เอ้ยได้ว่าเออมีโอกาสได้มาเยี่ยมแม่อยู่พี่เอา
แม่น
โดย แต่ว่าเดี๋ยวนี้หันได้กินยาได้ไข้แน่บ่เจ้า
กินยาแล้วก็ไข้แน่ได้ยาเพิ่นเอาให้เพิ่นเอามามาแต่โรงหมอเพิ่นกับเพิ่นซักยาหยังให้จนเหมือนจนแขนไข้อันนี้
อืมเป็น
นี่นี่หากะขึ้นนี่หากะลงนี่แขน
จักมื้อจะไปอยู่โรงหมอไหม
สองคืน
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 สองคืนสามมื้อนี่แหละ
โอ้มื้อที่สามน่ะมาบ่
มื้อที่สามนี่มาตอนแลงจะได้มาคันคนบ่
แม่นแหละมื้อที่สามมันมา
อ๋อ
หลายเพิ่นก็สิให้นอนอีกจักคืนหนึ่งเพิ่นว่าเบิ่งอาการอีกหั้นนะ
โอ้เว้าง่ายว่าคือเรามีเงินเรายังว่าเช่าห้องพิเศษเนาะ
แม่น ห้องพิเศษก็เต็ม
เดี๋ยวนี้เราห้องพิเศษก็โอ้ห้องพิเศษก็เต็ม
แม่น ผู้มีเงินก็ยังได้ออกมาอยู่ห้องแบบ แม่ตู้อยู่นี่แหละ
อ๋อ
มันบ่มีฮอดบ่อนแล้วคน
ได้ยินท่านหมอเพิ่นว่าอยู่เราไปเอายาแล้วเพิ่นบอกว่าตอนนี้หั้นผู้เป็นไข้ก็หลาย
แม่นไข้เลือดออกก็มี
อ๋อเพราะว่าอากาศร้อนนี่คนปกติอากาศเย็นได้คนจะเป็นไข้เนาะ
แม่น
บัดอากาศร้อนน่ะคนยังเป็นไข้หลาย
คนเป็นไข้หลายเพิ่นนั่นย้านติดในเด็กน้อยอีของหลานมันไปเผาเด้ก็เมื่อว่า
อืม
เพิ่นเลยเอาเมื่อก่อนเพิ่นว่า
โดยได้มาแล้วก็กินหืดกินยาเจ้าก็บ่ได้เจ็บบ่ท้องบัดนี้นะ
แม่น เจ็บก็บ่ปานใดเพราะว่าเฮากินเฮาบ่ได้กินพิษนะ
คลำเอาได้เนาะแม่เด้อบัดนี้
พลังเอาเลย
กระปุ้นกระปาดที่เรากินบ่ได้ก็บ่กินได้บัดนี้
บ่กินแล้วบ่เพิ่นคิดก็คือคิดเนาะคิดว่ากินน้ำเฮือนซาๆก็บักหลายๆมันแซ่บอะนะแต่ก็ยังบ่เห็นเป็นอยากบ่ได้สิขึ้นแล้วขึ้นบาดเดียว
อืม บาดบาดมันบ่เป็น
บ้านมันบ่ทันขึ้น
แม่น
แม่น
บ่สิขึ้นแล้วขึ้นบาดเดียวโอ๊ยปานสิตายแท้ๆ
อืม
เกือบบ่ฮอดโรงหมอ
โอ
อ้วกก็สุดทางเลย
้ เป็นกระเพาะมันนูนได้เนาะแม่เนาะ
แม่นูนขึ้น
โอ
ตึง้
โดย
จนว่าเขาจนว่าเอ้ยเอาหิบเข้าไว้เข้าไว้เอาเข้าไว้ว่ะเข้าไปแล้วก็เพิ่นซักยาใส่สโลมใส่หยังให้
แล้วก็ว่าบ่
ว่าไว้แน่ยาก็กินไปนำทางนี่แหละซื้อนำทางของมันเจ็บแฮงซื้อแล้วกินยาไปเลยนะ
อืม เห็นทางเว้าเสียงว่าจันเพิ่นไปเยี่ยมก็บอกเพิ่นอยู่ว่าอันนี้เฮาก็แล่นพุ่นแล่นพี่ประมาณสามโมงก็กลับเมื่อหาลูกเลย
<laughs> บ่เป็นหยังขอบมกขอบใจ
สามโมงสี่โมงนี่แม่นกลับแล้วพออยู่ค่ำอยู่มืดก็บ่ได้คือคนอื่นเฮาน่ะแม่เอ้ยเพราะว่าไอ้
แม่นแล้วเวียก
ฝากลูกไว้นำแม่เพิ่นก็ ค่ำๆนี่ให้รถน้องน้ำผิงนะ
แม่นเด็กน้อย
อืม
โดย
ให้เด้ ตอนค่ำๆเฮามันเป็นร้อนอากาศร้อนแน่
แม่น ยังชุมเจ้านอนอยู่นอกพี่บ่นี่แม่
เอามานอนอยู่นอกนี่มันร้อนอีหลีร้อนนี่
อ
นอนอื
ม
พัดลมก็เด้ปึ้งๆๆเลย
ยู่นอกเบิด
อยู่ใน นอนร้อนเนาะ
ร้อน
ฮ้อนมันเอา
น้ำฝนก็นอนนี้ ภาษาอื่นคันว่าก็นอนหันแล้วก็ปะเฒ่าก็นอนหันเอง
นอนอยู่นอก
อันนี้นอกเบิด
<laughs> โอ้มันก็บ่เป็นตาย้านเนาะนอนอยู่นอกเนาะ
บ่บ่
อืม
บ่ได้เป็นตาย้านได้
บ้านเราแถบนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งแหละเนาะ
แม่นเลย
ตะกี้ยังบ่มีแต่เฮือนน้องธงเฮือนหลังเดียว
อันนี้ก็จังไดก็ได้ละวงแล้วก็มานะเด็กกำลังปลุกอีกก็มา
โอ
แต่ว่าเรื่องเป็น้
เพิ่นกำลังมุงบ่อยู่พี่
แม่นเด็กกำลัง
แม่นแหละ
แต่โครงเหล็ก
ลง คงเล็ก
เออส่องมึงนู้
โอ้เดี๋ยวก็สิมีหมู่อีกแล้วซะนี่
อันนี้ อืม
เนาะ
ก็นอนพี่ได้เห็ดเพิ่นก็ยังนอนตู่
อันนี้นะ อันนี้ตัวนั้นกับพวมกำลังเฮ็ดตูบ
เออ ห่าน มีหมู่มาเพิ่มเลย โอ้ดีแล้ว
ทางนั้นก็ ทางนั้นก็เต็มหมดแล้วเด้ทางนั้นก็ได้
เนาะ เต็มเบิดอะเกินผู้ อันนั้นเพิ่นสิสร้างบ้านยังสีน้ำตาลนะ
สร้างอันสร้างบ้านดินนี่ยังต่างประเทศแบบต่างประเทศน่ะเด้
โอ้ สร้างบ้านดินที่เขาเข้าไปเบิ่งกับน้องพ่อมีเห็นบ่นั่นน่ะ
แม่นแหละ
เออซีเมนต์
ดินบอกกับดินบอกเพิ่นก่อเองเลยนะ
เฮ็ดเองเฮ็ดเองเอาขี้แกบเฮ็ดน่ะเด้ใส่กับนั่นใส่กับดินค่ะ
โอ้สะบุญ
งามได้บัดเพิ่นสิก่อขึ้นนะงามเลย
แต่ว่าต้องใช้งบหลายพอสมควรแน่เนาะ
ว่าเรื่องเป็นตาย่านนั่น แถวทางบ้านคอยอยู่พุ่นเป็นตาย่านกว่า
หม้องเก่าเพิ่นบ่
แม่นแหละ
แม่น
อืมอันนี้มาเข้า
แม่น
เมื่อตอนนี้บอกเขากินกะ
แม่น
หมดเท่านั้นแหละ
อืม <laughs> โดย
ได้หล่ามันไปซื้อสิบโลสิเมื่อปันสิมาปันกับแม่แน่แล้วสิเอาเมื่อหุ่นเอากินนำกัน
เวลาแล้วนอนอยู่ใช่ซะ
เถื่อกันนอนในลังเถื่อก็มานอนชนพี่แม่เป็นมานอนพี่ลังเถื่อก็มานอนของร้านกับเมียร้านกับถือผ้าเด้
อ๋อ
ทองบางใหญ่หนึ่งมา
อ๋อนี่ซื้อมาเพิ่มอีกสิบโล
ซื้อเพิ่มอีกสิบโลก็สิปันกันนั่นแหละ
อืมโดย
เมียผัวเอื้อยเพิ่นซื้อดินตัวนั่นแหละ
โอ
มาอยู่นี้มาแต่พุ่นเอาเมียมาที่ไทยพุ่น
้
ลูกลูกของเอื้อย
มาอยู่ลูกของลูกของลูกสาวกกว่าซั่นซะแม่มันตายพ่อก็ตาย เดี๋ยวสิเมื่ออยู่นำไผคันบ่อยู่นำแม่เฒ่านี่ก็เลยไปอยู่นำเอื้อย
อืม โดยเป็นดินของเพิ่นหันบ่ที่เจ้าไปปลูกหั่นน่ะ
แม่น ดินของเอื้อยเพิ่นแหละ
ตะกี้หันเพิ่นอยู่ไทย วันนี้เพิ่นมาแล้ว
มาแล้วมาออกลูกแล้ว
ท้องเพิ่นใหญ่แหละเนาะ
แม่น
อืม
ท้องใหญ่ ออกลูกของเต้าแล้ว
บ่แล้วตัวก็ตัวเจ้าของดินเพิ่นน่ะมันยังบ่ทันได้มาก็ตัวผู้เพิ่นซื้อ
ยังบ่ได้มาแล้วหาเงินแหละของแนวดาวเด้อันนี้ก็ดี
ดินเพิ่นดาวเอา
แม่นเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ให้ไฟดาวหรอกให้แม่เฒ่าดาวขอเพิ่นว่าแม่มันสิแม่มันตายบ่มีผู้นั้น
โอ้
บ่มีบ่อนอยู่คันแม่เฒ่าบ่อยู่นำแม่เฒ่าหั้นนะ
อื มแต่ปกติเพิ่นกับหอยดาวได้เรื่องดินนี่เนาะ
แม่น
บ่ได้สิใจดี <laughs> อืมโดย
มันอยาก เอออีต้นอีต้นและหลานกับพ่อแม่มันบ่มีเนาะ
แม่น
พ่อแม่บ่มีอาศัยแต่แม่เฒ่า
โดย
บ่แล้วกับเบิ่งลักษณะของลาวก็ลาวก็คนใจบุญแน่นะ
อืม แล้วเราก็ได้มาเบิ่งมาหยังเห็นเจ้าดีอยู่ดีขึ้นแล้วก็ดีใจแล้วแม่เอ้ย
แม่นขอบคุณขอบใจ
โดย บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังมาให้กินยันซื้อมาผิด
เออ มาเห็นหน้าเห็นตาก็ดีใจแล้ว
เจ้ากินหยังได้แม่
กินหยังกินไปนี่แหละมื้อเช้ามันกินนี่ปิ้งปลาบ่ได้กินหลายดอกสมบูรณ์เอ้ยกินข้าวบ่แซ่บ
อืม ปลาซิวก็ผิดได้กระเพาะไปกินได้แต่ปลาขาวบ่
พริก ปลาขาวกับอับมันบ่มีแล้วก็ปลาดุกอะไรไปซื้อในบ้านธาตุนี่แหละมากิน
อ๋อ
ก็ยังบ่หมดดอกกินได้เดียว
ซี้นหมูก็ผิดเพิ่นว่าเอาเป็นอันนี้กระเพาะค่ะ
สิ้นหมูสิ้นงัวพิษหมดเลย
หากเฮ็ดมันบ่มีก็กินไปคือว่าเตียงมามื้อนี้ก็ยังคิดเอา
โอ้ แม่น แต่ว่าแม่เรานี่เลาก็เป็นโรคอันกระเพาะอันนั่นเลากินแต่ซี้นควายแม่เรานะ
อืม
โดยซี้นควายแล้วก็ปลาขาวปลาทูก็ผิด
พิษนั่นแหละปลาทู
เป็นของทะเล
ของทะเล
โดย
กินไปแล้วมันบ่มีสมบูรณ์เอ้ย
อืมคือว่าแหละบ้านเราเนาะสิอดแบบแบบว่าคาร่ำมาทุกอย่างนี่
ไม่ได้
กินข้าวกับใบเกลือก็สิพิษอีกแล้วเนาะกระเพาะขึ้นอีก <laughs> กัดกระเพาะอีกก็แห้งแล้วจ้ำบักพริกลายก็บ่ได้บัดนี้บ่ให้กินกับซี้นกับไข่
เว้าได้ กินกินข้าวกับเกลือกับพิษได้
แม่น
ของเนี่ยมัน ว่าพื้นเกลือนี่มันก็เป็นของมันแสลงอยู่แล้ว
โอ้พริกเออเกลือนี่มันก็คือกัดน้ำใสไปแล้วเกลือนี่
แม่นแหละ
กินเค็มได้เห็นว่าเพิ่นบอกว่าให้กินได้พิษอันยังเป็นโรคไตอีก
อืม
ยังยิ่งแม่ยังมีแบบนี้อยู่ยังกินบ่ได้เลย
มีมีแหละเพิ่นยังให้เพิ่นยังว่าลองไปกวดอันไปโกสุดก่อนนั้นแม่เฒ่าเอ้ยเจ้าอย่าโทษอันนั้นได้ไปกวดความยังหนุ่มแน่ได้หนึ่งไปผ่าตัดได้
อื
โอ้ยบ่อยากผ่าแล้วหลายเถื่อได้สามเถื่อผ่าแล้วแล้วก็อยากอยากอยู่ว่าซั่นๆคันให้ไปก็สิไปนำกันซะ
ม
<laughs> สิได้
โอ้ว่าง่ายๆว่าบ่พาแล้วบัดนี้
บ่ผ่าแล้วว่าสิว่าบ่ได้เด้อคันเจ็บแฮงอันตรายแท้ๆใดตายก็ได้โซแหละมันว่าคันมันเจ็บแฮงอะนะคือคือตัวนี้คือกันเจ็บแฮงเนี่ยเขาก็ต้องจังได้ไปหั่นเด้ตะกี้ก็
เฒ่า อืมคือคือคืออยู่คุมื้อนี่บ่บ่พา
ผ่า เออบ่ผ่า
จักได้คางโอยๆว่าเจ็บเนาะมันเว้าเว้าบ่ได้แล้วน่ะเนาะเจ็บ
เอาไว้อยากตายเลยเด้
<laughs> ว่าได้เฮาก็เคยเป็นโรคอันแบบกระเพาะนี่เฮาเป็นโรคกระเพาะตะกี้บัดเฮากินไอ้หางไหม้เฮานะ
อืม
ไปหางไหม้อยู่อันแก้งปูนแบบว่าเฮาเป็นนิ่วหมักขลังอย่างนี้เฮาต้มแล้วมันสิละลายออกไปเลยได้ไหม
อันบ่คันปูนแหละละลายได้
อื
อันคันเหนียวหินแหละบ่ละลาย
ม โอ้นิ่วมันมีสองอย่างบ่
แม่น
มีนิ่วหินนิ่วปูนโอ
เหนียวปูนมันมั้นมันก็คือปูนนี่แหละมันละลายคันเหนียวหินเฮ็ดทับก็ยังบ่แตก
โอ้
อันนี้อันอันนี้อันนี้เหนียวหินได้นี่
ของแม่นิ่วหิหิน
เหนียวหินเนี่ยอันปานออกแล้วนี่เป็นซ้ำนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
โอ้เฮาคิดว่านิ่วมันมีแต่แบบเดียวมีสองอย่างพุ่นนะ
สองอย่าง
บ่
ป
เหนียว
แล้ว
าโต
เหนียวหินเหนียวปูน
จังพ่อคนเฮาคุมื้อนี่เนาะ
นิ้วนิ้วหินแล้วมันเป็นน้ำ
มันเป็นน้ำก็มีเหนียวแบบเป็นน้ำก็มีนะ
อืม
คันว่าแล้วมันสามอย่างพุ่นนะนิ้ว
มันได้เท่าพอได้สานะสุขภาพ
โอ้ก็อยู่ไปจังซี่ละล่ะเอ้ย
แต่ก็เบิ่งหน้าแล้วก็
มื้อ คันมื้อได้
พอกินยาอันนั้น
อยู่ได้นำยาแก้ปวดว่าง่ายๆไป
เออ ยาแก้ปวดนี่ก็กินได้ก็บ่ดีเนาะ
ก็เบิ่งหน้าเลยว่า
เอาก็ดิ หมอหมอเพิ่นบอกว่าไตเจ้าเสื่อมนะเด้อว่ะเอาเสื่อมก็เสื่อมแล้ว
แม่น เกี่ยวกับยานี่ถ้าเป็นไปได้ก็เพิ่นก็ถ้าอดอีหลีถ้าบ่เป็นหยังนี่ก็บ่อยากให้กินเพิ่นว่า
แม่น
คันบ่กินพัดติ่งบ่ได้
อยู่บ่ได้เนาะ
ย่างก็บ่ได้
แม่น
แบบเดียวกับแม่เฮาอะได้ไปหาหมอเพิ่นก็แนะนำให้กินยาพื้นเมืองนำพวกอันทางหมอทางไม้แหน่
พื้นเมืองก็กินพื้นเมือง
เด้ยาพื้นเมืองก็ยังน้อยเดียวนั่น
อืม
เบิดเลยเด้
หมดแมลงนี่แหละยาพื้นเมืองก็ได้
เบิดแรงอยู่
ไปซื้ออยู่ไสนี่ตุ
สั่งเอาอยู่เวียงพุ่นนะ
สั่งอยู่เวียงพุ่นนะ
โอ้
แต่ว่าเงินคำมีเท่าใดก็บ่ได้เหลือ
โดย
เพิ่นเพิ่นให้มา
เงินที่แม่เพิ่นช่วยเข้ามาก็พอได้แต่ปัวเจ้าของ
พอได้แต่ปัว
แม่นแหละ
ก็ยังดีที่ว่ามีแม่เพิ่นได้ช่วยเข้ามาเนาะ
แม่น เออสาธ
โดยุ
สาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่น
ขอสาธุบุญสู่นำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
มั่นยืนเด้อ
บ่ได้แม่นลูกแม่นหลานบ่แม่นญาติพี่น้อง
อ้อ แม่นเพิ่นก็ยังช่วยเฮา
เพิ่นก็ยังช่วยมาที่
บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันจักเทื่อเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ยังซอย
แม่เพิ่นก็เล่าสู่เราฟังเบิดเรื่องหยังเพิ่นก็โทรมาคุยกับเราอยู่เพิ่นหั้นอยากได้อันประตูเหล็กคือเรือนเราทางแม่เพิ่นน่ะกับพ่อเพิ่นว่าให้น้องชายเข้าไปหาอยู่หาในครอบครัวของเจ้า ถ้าได้มาทางนี้ก็ถ่ายเบิ่งกัน ไอ้กระแพงให้เบิ่งในเด้อเพิ่นน่ะโดยเขาก็ได้มีโอกาสได้มาพอดีแล้วก็มาเยี่ยมทั้งแม่ตู้เพิ่น เฮาบ่ได้ซื้อหยังมาใช่อันให้เอื้อหล่าไปซื้อปลาให้เจ้าเด้อตู้เด้อเฮาอั่นเฮาบ่ฮู้เจ้าสิกินหยังไรให้ซื้อมายันพิษกระเพาะเจ้า ยันว่าซื้อได้
ว่าสามสามมือสามมือสี่มือนี่เพิ่นมานะน้องชายเพิ่น
เออ บ่เพิ่นมาเยี่ยมบ่
เพิ่นมาเบิ่งอันนี้แหละ
เพิ่นมาเบิ่งแหละ
อื
แต่ยังบ่ทันได้ถอกอันนี้
ม โดยโดยหาตู้เอาไว้ให้เอื้อหล่าพาอันไปซื้อปลาให้เจ้าเด้อตู้เด้อ
เอ้ยผมขอบใจเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อเจ้าก็ดี
โดย โดยอยู่ดีมีแห้งเจ้ากะ ให้เศร้าไวๆว่า <laughs> ว่าเห็นอีกได้ครั้งโอ้ยเนาะเห็นก็ตกใจได้ตู้เอ้ยเฮาน่ะ
เออแม่นแหละ
แต่เบิ่งเบิ่งในคลิปเบิ่งตัวเองก็ยังน้ำตาน้ำตาออกได้คือ
โดย แม่นเฮามันว่านอนแล้วเฮานอน แต่เฮาเลื่อนเบิ่งโทรศัพท์แต่เฮาเห็นบ่ยาวเพิ่นเอาลงบ่ยาวก็บ่คิด แบบว่าคิดบ่ทันว่าหยังเลยเรากับมื้อน่ะแบบคือหยังมีหยังอำนี่เราอ่ะ
มีหยังแหละแม่
แม่นแหละบ่าวยาวก็มายืน
มันตกเราตกใจได้บ่ยามเราตกใจนะ
อืมคิดบ่ออกบ่เข้า
มายืนแบบ มายืนแบบเจ้านั่นน่ะบ่าวยาวก็ได้หาก็เว้าสองสามความหนึ่งนะ
เออ
แต่ทางนี้ก็ซักเขาแงกๆอยู่เอา
เออ โดย
เราก็บ่จักได้เฮ็ดเราก็ย่างออกไปทางนี้ออกทางนี้คือรถไปห้องหมอแล้วก็เราก็ย่างออกไป
อืม
บ่าวยาวนะ
คือเราสอนเราฟังว่าคือยังมีหยังอำนี่เฮียว
เออนั่นแหละ
แม่นแหละ
ก็
เบิ่งเบิ่งแหละคือลึงซึ้งนี่เรา
คือชึงอยู่แบบว่าตกใจนะเนาะ
บ่แล้วเราก็เฮ็ดซึ่งลึงอยู่ได้เราก็ได้
อืมเฮาก็ยังเห็นเฮายังยังตกใจ
บ่าวยาว
แล้วเห็นเจ้าที่ช่วงเช้าได้ก็ดีใจแล้ว ก็ยังดี มีทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ช่วยเข้ามานะแม่เนาะคือคราวตะกี้นี่โอ้ยจักสิเป็นจั่งใดชีวิตของเฮาเนาะ
จักสิจั่งใดแม่น เดี๋ยวนี้ก็สาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีเพิ่นช่วยเข้ามาก็ดีบ่ให้เจ็บบ่ให้จนแหละสุขภาพแข็งแรงเจ้าคือกันเอ้ยสุขภาพแข็งแรงเด้อ
เฮือนซานอิหยังเดินไป โดย <laughs> โดย นั่นแหละไฟก็บ่อยากให้มันเป็นเนาะ ไปซะเฮาสิได้เมื่อก่อนเด้อเฮาสิบ่รบกวนเจ้าได้บอกเอื้อยหลายเด้อ
เออ
โดย
ล่ะอยู่ดีไม่แห้ง
โดยเมื่อกันเด้อแม่เด้อโดยสบายด
คำคูณ บุญคำบุญี สู่เด้อล่ะเด้อ
โดยสาธุ
บุญชูเจ้าเด้ อ เฮงเฮงรวยๆ
โดยสมความปัง
ถือเลขถือหวยแน่
บ่เด็กหวยนี่ยังบ่ถูกหรอกบ่อยเพอตั้งแต่นั้นบ่ค่อยซื้อเลข
แม่นนี่คือกันเลยไป
บอกบอกกันทำให้ว่าถึงรางวัลที่หนึ่งหันสิชื่ออันไอ้หยังเพิ่นแนวเพิ่นมักแต่ว่าสิถูกจังได๋บ่เคยซื้อจักเทื่อแล้ว <laughs> โดยโดยว่าอยู่ดีมีแฮงอยู่ช่วงเช้าเด้อแม่เด้อวันนี้เด้อ
เด้อ
โดยโดย
คำคูณ
โดยอ้าหมายังอันนี้หมักไฟบ่
บอกไป
อืม
ไฟสีมังนูสีมังนู
เออ พอเอาง่วงใส่สมุนมา
อืม บ่ไอ้บ่กล้าเสี่ยงแล้วบอกไฟนี่ไปหลายหม่องยันนั่น
เอาเอามะม่วงก่อนสมุน
ฮะ
มะม่วง
มะม่วงมาใช่ไหม
บักล่ามันกะเก็บมันเบิ่งตอนลงเด้
โอ้
ในตะลุม
บ่คือบอกไว้กินแม่
โอ้ยมันมันเพาะนี่ไปเอาถุงยางมันเลยเด้เด้
เออสิเมื่อว่าสิได้เอาของฝากอีกไปเก็บเอามาเพิ่นว่า อ๋อ
เล่นก็มากบ่ใหญ่
มะม่วงไปเก็บเอาบ่แม่
เก็บเอาแล้วมันหล่นพ้นอันนั้นบักลามันไปอันเดนี่
อ๋อม่วงมันบ่ม่วง
หวานหวานได้ค่ะมันสุกนั่นหวานหวาน
เออ
เห็นบ่พอ
ใส่ไว้ถัง
มันอะไรมันบ่มีผลใจเหมือนกัน มาอะไร
<laughs> บ่ได้มีตู้เย็นบ่ใช่ไหม
บ่สิมีตู้เย็นใส่ลง
เออ
ยังก็บ่ได้มีนะ
โดยอ๋อได้สำนี่ก็ดีเนาะแม่เนาะ
เออได้สำเร็จก็ดีใจแหละ
โดย เอาจักหน่วยก็พอได้แม่เอ้ย ไป ขอโทษได้แม่
มีแต่ผู้บ่มีมือ
เอาพอดี
เพราะมีแต่ผู้บ่มีมือ
<laughs> โดย
หวานได้สบุญเลย
เออ
บุญทัน
ไปได้แม่ไปให้น้องไอ้นั่น
บุญทานหินอะ
อืมโดยขอบใจได้แม่เด้อ
บุญทานหินให้ทานหนึ่งเก่า
<laughs> โดยอ้าไม่ได้ของฝากอีกว่าสิเมื่อใดแม่เพิ่นเอิ้นเอาม่วงอีก บ่ได้ซื้อติแม่ม่วงนี่
บ่บ่บ่
อ๋อ
บ่ล้มเลยบางอันนั้นมันไปเก็บ
อืม โอ้โดยโดยนะขอบใจหลายๆใช่แม่
มักเล่นมันก็อยากหมดแหละ
อืมโดย
ไป ไปซื้อนี่ได้ไปใช้ก็บ่ได้
มันมากมันบ่ทันมักเล่น
อ่าขอบใจขอบใจแม่อยู่ดีมีแฮง
ไปเจ้า
โดยป้าโอเคเนาะได้ของฝากมังม่วงบัดนี้ มาวันนี้ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ได้เท เองเลยบ่ได้จ้างบ่ได้ว่านเราอะเอื้อยหลานก็ยอมรับเรื่องเราความขยันของเราเอื้อยเพิ่นนี่ เท เองดาดไปเลย นี่ก็ยังเหลือหม่องนี้เนาะ อืมโดยโดย อ่ะอันนี้ ก็ได้มาเยี่ยมทั้งแม่เพิ่นก็ช่วงเช้าได้ก็ดีใจนำเนาะได้มีโอกาสว่าทั้งหมู่บ้านสายบุญ ไปสิเข้าไปเยี่ยมเพิ่นเท่าไรก็บ่มีเวลาไปหลายหม่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ประตูของเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะ จากสาวของเพื่อนเอ้ยเกษามา นี่ก็จะเป็นเพื่อนของเอ้ยเกษามานี่ก็เป็นเพื่อนของเอ้ยล่า ประตูของเพิ่นก็พอดีงามบ่กว้างบ่ใหญ่บ่หอม พอดีเป๊ะ จะห้องสี่สี่ห้องเนาะโดย อืม ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สะบุญก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเด้อโดยคลิปนี้ไปแล้วกราบคำว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุคนให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งร่ำด้วยร่ำด้วยโดย